สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับช่องของ RMC Free Net Channel อัปเดตการรีวิวในวันที่ 4 ตุลาคม 2563 นะครับ หลายคนนะครับที่เคยเข้าติดตามในช่องของ RMC ในช่วงแรกๆนะครับ หรือ Ruankaew mobile channel เดิมนะครับ ที่มีแอปแอปหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Smart Wi-Fi Just One Click นะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครที่คลิกใน Play Store นั้นจะไม่มีนะครับ ต้องไปดูลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปที่แอป Google Chrome นะครับ หรือว่า Google ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า Smart Wi-Fi Just One Click หรือจะดาวน์โหลดที่ครับใต้คลิปนี้นะครับ จะมีลิงก์ Smart Wi-Fi Just One Click นะครับ เมื่อเข้าไปนะครับท่านผู้ชมก็จะมองเห็นนะครับว่าจะตั้งค่าให้ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ เป็นอัตโนมัติ just one click จริงๆนะครับ เพียงแค่เปิดตรงปุ่มของการใช้งานตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็จะวิ่งเข้าอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าหากใครไม่ทราบก็สามารถที่เข้าไปดูในคลิปแรก ๆ ที่ RMC ได้เคยรีวิวไว้นะครับ วันนี้นำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมว่าสามารถดาวน์โหลดได้จากไหนนะครับ เมื่อเราทำการป้อนข้อมูลตรง password เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามามันก็จะวิ่งเข้าหา Wi-Fi ที่แรงและเร็วและใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าหากเป็น Wi-Fi ฟรีที่ ถึงแม้ว่าเป็น Wi-Fi ฟรีแต่ไม่มี password มันก็จะเขาเรียกว่า automatic เลยนะครับ เมื่อเราทำการคลิกเปิดแอปนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม ผมทำการคลิกปิดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมเมื่อผมทำการคลิกปิดนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แถบด้านบนนี้นะครับ ก็เป็นแถบสีแดงหมดเลยนะครับ เมื่อทำการคลิกเปิดตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมเมื่อแอปทำงานนะครับ Wi-Fi ที่เราตั้งค่า password ไว้ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่าไว้หลายที่หลายจุดนะครับ แต่หน่วยความจำในส่วนของแอปนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติจะวิ่งเข้าหา Wi-Fi ที่อยู่ใกล้ที่สุด หรือว่า Wi-Fi ที่ทำงานใกล้ที่สุดในขณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากเราจะหา Wi-Fi อื่นนะครับ เราก็ต้องมี password หรือถ้าหากเป็น Wi-Fi ฟรีไม่ต้องมี password Wi-Fi ฟรีที่อยู่ใกล้สุดก็จะวิ่งเข้าหาแอปนี้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะ ฉะนั้นคลิกที่ท่านผู้ชมหรือว่าหลายท่านนั้นหาไม่เจอใน Play Store วันนี้ RMC Freenet Channel นำมาให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับได้ทราบและก็ทำการอัปเดตต่อไปวันนี้ RMC Freenet Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจทุกคลิปนะครับอย่าลืมว่าใครเข้ามาชมในช่องของ RMC Freenet Channel เหมือนดูซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆนั้นนะครับ ก็จะเป็นระบบในส่วนของการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นเน็ตการใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับ และก็มาการใช้งานของมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆ หรือแอปที่มีประโยชน์ใน Play Store วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ